สวัสดีครับท่านสมาชิก ที่วันที่ สิบหก กันยายน ห้าเก้า ปล่อยนก บินรอบรอบเย็นครับ อากาศเย็น ดวงอาทิตย์ถูกเมฆบังก็เลย บินกันสนุกสนานยังไม่ยอมลง ครับ ลมตะวันตกก็ ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็ พัดแรง ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ด สิบเจ็ดสี่ศูนย์ เลยเวลาให้ข้าวมาหน่อยแล้ว รูปร่างนกเริ่มรัด รัดละ ตัวเริ่มสวยละ กำลังจะปรับสภาพเป็นนกแข็งละ นกเนี่ยเวลาบินจัดๆในรูปร่างมันจะเปลี่ยนไป จากที่อ้วนฉุหรือว่า ไม่มีเนื้อ มันก็จะอัพขึ้นมา ไอ้ที่ไม่มีเนื้อก็จะมีเนื้อ ไอ้ที่อ้วนเกินไปมันก็ จะกลับมาเพรียว ครับเป็นการปรับสมดุลในร่างกาย ตามธรรมชาติของมัน ส่วนที่เห็นใต้แป้นกรงนี้ก็บินสองรอบแล้วไอ้นี่ ตรงนี้ที่ยืนหน้าแท็บนี่เป็นรอบที่สอง ของตอนเย็น ถ้าวันนี้ออกบินสี่รอบ ตรงนั้นกำลังสนุก หลังจากบินก็มีเกเรบ้าง บินแล้วนะ บินแล้วไปเกาะนี่ไม่เป็นไรแต่ถ้าปล่อยไปแล้วเกาะเลยนี่แย่ ไอ้พวกบินแล้ว ไม่กล้าลงนี่ไปเกาะอย่างนี้ยังพอไหวปรับจูนได้ นกบางตัวปล่อยไปปั๊บเกาะเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอนาคตไม่มีดับศูนย์ ตอนนี้ นี่ก็พยายามรักษา <coughs> ให้มันเชื่องหน้าแท็บไว้มากๆสร้างความเคยชิน เวลานกยืนที่แป้นเนี่ยอย่าไปไล่อย่าไปตบอย่าไป อะไรพื้นให้มันตกใจ ต้องระวัง บางทีเราระวังแต่ ข้างบ้านมัน ทำอะไรเสียงโครมครามนก ขึ้นไปตกใจ ช่วงนี้นกจะบาดเจ็บได้ ครับ อีกสามตัวยังไม่ลง อีกสี่ตัวเกาะ แต่บินแล้วเกาะไม่เป็นไรหรอก เอาโหสีให้ นะครับ อ้าวกินหิว กิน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  กิน ครับหลังจากทำวัคซีนมาเมื่อสองสามวันที่ซึมข้าวมากิน อันนี้พอปล่อยบินนี่ ก็แข็งแรงเลย หลังทำวัคซีนนี่ต้องปล่อยบินบ้างนะไม่บินไม่ได้ นกยิ่งแข็งแรงภูมิต้านทานมันยิ่งมาเร็ว ครับ ช่วงนี้ถั่วลิสงอย่าเพิ่งให้กิน ช่วงนี้กำลังปรับ ปรับน้ำหนัก ไอ้ที่หนักๆกินถั่วลิสงเราก็รีดน้ำหนักช่วงนี้ นกถ้าหนักนี่เวลาบินก็จะมีปัญหาเรื่องเฉี่ยวชน ตอนนี้ต้องพยายามให้ตัวเบาก่อน เดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะต้องให้กินถั่วลิสง บางคนไปฟังเขาบอกว่ากินถั่วลิสงทางไกลต้องให้กินถั่วลิสง แต่กินไม่เป็นนะไม่รู้จังหวะให้กิน ช่วงไหนให้กินช่วงไหนเราต้อง ต้องรู้นะต้องกะให้ดี นกนี่หนักมากก็ไม่ดีเบามากก็ไม่ดี นะครับ น้ำหนักต้องกำลังสวยๆ ผอมไปก็ไม่มีแรงบินหนักไปก็บินไม่ทันเขา ต้องทำให้เป็นเรื่องวางน้ำหนักนก ครับ เรื่องอาหารที่ต้องดูให้กินกันทั่วถึงหน่อย บางตัวเป็นนก ขี้กลัว พอโดนเขาจิกหน่อยก็ไม่กล้าลงมากินครับพวกนี้ต้องต้องดูแลให้ละเอียดเลยนะ กินเสร็จแล้วก็ไล่พวก ไอ้ ไอ้รุ่นพี่หรือว่าตัวใหญ่กว่าไอ้พวกที่ชอบเกเร ไล่ออกไปอีกตรงนึง แล้วก็ปล่อยให้พวกที่ รุ่นหลังๆที่มันกลัวรุ่นน้อง ที่ไม่กล้ากินก็ต้องไล่ลงมากินข้าว ถ้าเราไม่จัด จัดคิวจัดระบบนี่นกมันจะไม่ได้กินข้าวตามสเปค ตอนนี้จมูกก็ขาวๆนวลกันแล้ว แข็งแรง ครับ ก็คุมเรื่องน้ำหนัก โอเคนะครับ